ชั่วจริงๆ
ข่าวใหญ่ขนาดนี้จริงๆควรคิดสัก2,000นะเนี่ย
น้องสาลี่ครับถามจริงนะคบกับยมได้ไม่นานน่ะทำไมความชั่วมันซึมซับเร็วจังเลยพี่น้องครับ
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ซึมซับความชั่วมันมีความชั่วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ไม่ได้ชั่วจ้าแต่อะไรที่ทำแล้วได้ตังค์ก็ทำ
เออนี่ แล้วสุดท้ายพี่ยมมันไปรู้ได้ไงวะว่าไอ้แผนที่เอาเสือไปหลอกเนี่ยมาจากกู
อ๋อ เมื่อวานนี้นะคะ
มึงพ่นเป็นท่อประปาแตกเลยบ้าเอ้ยไอ้บอกถ้ามึงคิดว่ามึงจะกินไปอ้วกไปกูว่ามึงไม่ต้องกินดีกว่าวะเปลือง
ไม่ กูไม่ได้อ้วกเอาเหล้าออกเลย กูอ้วกเอากลับออก
โอ้โหนี่มึงคนหรือเครื่องคัดกากนะฮะ นี่ มึงสามารถคัดได้เหรอว่าจะเอาอะไรออกอะฮะ เลอะเทอะไปนั่ง
อะไรของมึงเนี่ย
นี่ต่อกูรู้แล้ว เราเรียกเด็กเอ็นมาดีกว่า เด็กเอ็นไง
เฮ้ยเดี๋ยว หยุดเรื่องเด็กเอ็นไว้ก่อน ตัวเองทำอะไรอ่ะ
ก็พี่อู๊ดเมาแล้วเอานิ้วเขาไปดูดอะตัวเองเขาก็เลยต้องให้พี่จวบเอาแตงกวามาให้ดูดแทน
ไอ้อู๊ดเดี๋ยวมึงเป็นคนเมาแล้วชอบดูดเหรอวะ
ก็ใช่ดิพี่น้องครับ นี่ถ้ากูกินเหล้าอยู่ที่บ้าน แล้วกูเมาปุ๊บเนี่ยนะเมียกูก็จะเอาหัวนมหลอกมาให้กูดูดทุกครั้งไปจนกูติดเลยแหละพี่น้องครับ
อ๋อแล้วทำไมตัวเองไม่เปลี่ยนเอาหัวไม้เท้ามาให้พี่อู๊ดเขาดูดแล้ว
อุ้ยไม่เอาอะตัวเองเท้าเขาสะอาดปากพี่อู๊ดสกปรกอ่ะ
เดี๋ยว เข้าเรื่องกัน พี่ต่อกลัวเราเรียกเด็กเอ็นมันก็ดีนะเว้ยน้องๆเขาจะได้มาเอาใจเราแบบนี้เฮ้ยว้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผักดูปาก
ว่าอะไรมึงนี่ไอ้ว่ามึงเมาแล้วก็ กลับบ้านไปดีกว่าไหมวะ
เฮ้ย กูไม่เมา กูอยากได้เด็ก entertain
โอ้ยไม่เอาไม่เอานั่งดีๆเลยมึงไป อ้าวไอ้นี่ มึงยิ้มหาอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็แค่มองมึงว่าพักหลังๆเนี่ยความจำมึงไม่ค่อยเสื่อมเลยนะ มึงหายแล้วเหรอ
ผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
แน่ พอกูทักปุ๊บมึงก็เสื่อมปั๊บเลยนะ
ดึกแล้วแน่เลย ผมขอตัวก่อนนะครับ
ว้า ไอยมไอควายเอ้ย
เดี๋ ยวควายอะไร ว่าไอ้ต่อมันแกล้งความจำเสื่อมชัดๆ
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้พี่น้องครับกูหมายถึงว่าน้องต่อกลับไปแล้วเนี่ยโต๊ะเนี่ยใครจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้มึงไอ้บัฟฟาโล
เออว่าจริงด้วย ไอ้นี่เนียนไอ้ต่อ โอ้มึงไม่ต้องเนียนเลยไอ้ต่อมานี่ก่อน
นี่ไอ้วอกไอ้วอกมันนี่ กูมีความลับจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วเนี่ยน้องต่อเนี่ย เอาไอ้เวรเลยหลับก็ไม่บอก
ไอ้บ้าเอ้ยไวจริงๆเลย
จิ้มมั่วจิ้มซั่วเหมือนกันนะอันไหนแก้วพี่กันแน่เนี่ยพี่โอ๊ต
เนี่ย ไอ้อู๊ดไอ้วอก ว่ามึงสองคนน่ะต้องช่วยกันหารค่ากับข้าวบนโต๊ะนี้แล้วล่ะ โอเคไหมไอ้วอก อ่ะไอ้วอกโอเคแล้ว
โอ้โหจะทิ่มตาพี่แตงเลยพี่น้องครับมันก้อน
ถ้างั้นเอางี้ เรามาแข่งกันกันแล้วกันนะ แข่งกันเล่าเรื่องอำใครเคยอำใครแบบเจ๋งที่สุดคนที่เจ๋งที่สุด เป็นคนชนะ กูให้มึงคู่กับไอ้วอกส่วนกูอ่ะจะคู่กับน้องสาลี่ โอเคไหมไอ้วอก อ่ะไอ้วอกโอเคอีกแล้ว สาวๆทุกคนเชิญทางนี้หน่อยช่วยมาเป็นพยานหน่อยว่าเรื่องของใครจะเจ๋งที่สุด เรื่องอำไงเริ่มกูก่อนนะ มึงเชื่อไหมตอนที่อยู่กกไม้แดงนะเว้ยกูเนี่ยขี้อำมากกูอำแม้กระทั่งแม่กูเลยนะเว้ย กูบอกแม่กูว่า พ่อกูมีเมียน้อยพอแม่กูได้ยินเสร็จปั๊บเอาสากกระเบือตีหัวพ่อกูโบ๊ะเย็บ10 กว่าเข็มมึงเชื่อไหมว่าทุกวันเนี่ยพ่อกูยังไม่รู้เลยว่าเป็นพ่อกูอะฮะไงเรื่องกูเจ๋งเปล่า นี่
เรื่องแค่นี้เลยเรื่องมึงโคตรอ่อนเลยพี่น้องครับแค่แม่มึงเอาสากกระเบือตีหัวพ่อมึงเนี่ยอ่อนมาก มึงต้องเจอเรื่องของกู และอีกอย่างนะเรื่องเนี้ยมันเพิ่งเกิดล่าสุดเลยพี่น้องครับ
เล่ามา
มึงรู้ไหม มีน้องต่อ มีน้องยาดามีพวกกู แกจับมึงเนี่ยจะเอาไปให้เสือกินมึงนี่กลัวจนขี้แตกใส่กางเกงเลยแหละพี่น้องครับ และที่สำคัญนะ มึงไม่รู้หรอกว่าเป็นแผนของน้องต่อกับพวกกู
เจ๊ขี้ใส่กางเกงเลยเหรอ
ก็ใช่ไง
เฮ้ยพี่โอชนะพี่ยอมจ่าย
ไอ้วอกไอ้วอกไอ้วอก ไอ้วอกเราไม่ต้องจ่ายตังค่าเหล้าให้บ้า
แจ๊ค คนอย่างมึงนี่เมาแล้วไม่เคยเก็บความลับอะไรได้เลยนะไอ้เตี้ย
นะไม่ต้องไปโทษพี่อู๊ดมันหรอกกูว่าเมื่อวานที่พี่ยมมันชวนพี่อู๊ดเล่นเกมนั้นก็เพราะมันตั้งใจที่จะความลับออกจากปากมันอยู่แล้วอะ
ใช่เลยครับพี่น้องครับถึงว่าล่ะเมื่อวานเนี่ยไอ้ยมอ่ะมันชนผมไอ้วอกทีจังเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนที่แท้มันกะให้วอกเมาหลับก่อนแล้วเหลือผมคนเดียวจะได้หลอกถามง่ายพี่น้องครับ
พี่ยมนี่เขาฉลาดกับเรื่องชั่วๆดีจังเลยนะคะ
อย่าไปเผลอชอบมันก็แล้วกันอย่าลืมหน้าที่ตัวเองนะต้องทำให้มันหลงรักแล้วก็หักอกมันซะ
พี่ต่อขาแล้วอย่างนี้เราจะเอายังไงกันต่อดีอะคะอยากเห็นพวกพี่เอาคืนพี่ยม
อ้าวโอ้ยมึงจะมายืนมองหน้ากูจะทำไมรีบเอาตังค์ให้กูแล้วกูไม่ไหวแล้วต่อ
พวกกูก็กำลังปรึกษากันอยู่นี่ไงว่าจะเอาไงกับมึงดีอ่ะ
โอ้ยมึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละเอาตังค์มาให้กูก่อนเดี๋ยวกูจัดการของกูเอง
เดี๋ยวเรื่องตังค์เนี่ยเอาไว้ทีหลังคือตอนนี้เนี่ยกูดูสภาพมึงแล้วเนี่ยกูว่า เอางี้เดี๋ยวกูปฐมพยาบาลให้มึงเบื้องต้นก่อนดีกว่าพี่จวบไปเอาผ้าอุดแผลมาก่อน
ได้เลย
ไปเลยไป พี่ยม มึงตั้งสติแล้วมึงตอบกูมานะเว้ย ตอนที่ทางเดินหายใจมึงเป็นไงบ้างมึงหายใจเป็นไงบ้างวะ
กูว่าระบบหายใจกูมันค่อยๆอ่อนแรงลงเรื่อยๆไอ้ต่อ
วะไม่ทันการแล้วพี่อุ๊ดมานี่
ครับครับ
มา เป่าลมใส่ปากกับพี่ยมมัน
ผมนะครับพี่น้องครับ
มึงไดีนมาเรียกกูไหมล่ะมึงนั่นแหละเวลาเมามึงชอบจูบมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะจูบทำไมอ่ะอันนี้กูโดนแทงกูไม่ได้จมน้ำ
มึงก็อย่าดื้อได้ไหมมึงก็เพิ่งบอกกูเองเมื่อกี้นี้ว่าตอนนี้มึงกำลังจะหมดลมหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็เลยจะให้พี่อู๊ดเนี่ยเป่าออกซิเจนเข้าปากมึงไงไปพี่อู๊ด
จัดไปลุย
พอ กูว่าลมหายใจกูเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
แน่ใจนะเว้ย
น้องต่อข้ามาแล้ว
อ่ะดี ไปอุดแผล
ไม่เดี๋ยวกูอุดเอง
มือออก
ไม่เป็นไรกูอุดเอง
มือออกกูบอกมือออกอย่าดื้อ กูกดแรงหน่อยนะเว้ยอ่ะสงสัยจะไม่พอว่ะวอก เหยียบท้องมันดิ
ได้
เดี๋ยว มันมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอ
อ้าวก็มึงมีเลือดที่มันคลั่งอยู่ในท้องมึงต้องออกให้หมดเว้ย
ตอนเด็กๆมึงไม่ตั้งใจเรียนนะสิปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเวลาจะอุดแผลเขาเอาเท้าเนี่ยบี้ มึงเลยไม่รู้ไงมาพร้อมนะ
ไป คันเลย
ออกยางเลือดข้าง ออกยาง
ตัวเองเจ็บเหรอ เจ็บ ถ้างั้นขอจับมือให้กำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ดีเป็นกันให้กำลังใจเลยเชิญเลยเชิญเลย
น้องๆป้อนพี่เยอะแล้วว่าขอพี่ป้อนบ้างได้ปะครับ แต่ว่าป้อนแบบปากต่อปากเลยนะ
อย่าดีแต่ปากเจ๊อยากเห็น
ไม่กล้าหรอกขอเก่งแต่ปากก็พอ ป้อนป้อนป้อน
เป็นไง ท่าเต้นฉันโอเคไหม
ไม่อะ
ทำนี้มันไงโอเคเปล่า
ก็ไม่อะ
งั้น อันนี้โอเคเปล่า
ไม่อะ
โอ๊ย งั้นมึงไปนั่งเน่าอยู่คนเดียวแล้วกัน เจ๊
ฮะ
นี่ดิ
โอ้อะไรเรา
พี่ว่างเหรอ งั้นเหมือนลีนั่งนะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มี feel แบบอยากเล่นขี่ม้าส่งเมืองอ่ะพี่ขอ ขี่ได้ปะ
ได้สิครับ
ไม่ได้ ถ้ามึงอยากขี่ มาขี่กูนี่มา เร็ว
รอแป๊บนึง ไปเลย
เฮ้ย อะไร
ก็เขาอยากเล่นขี่ม้าแต่ขี่ตัวเองไม่เหมือนม้ามันขี่หมา
โอ๊ย เรื่องแม่อิสระ
อะยังไงมีอะไรจะพูดพูดเร็วจะไปนั่งแล้ว
จะคุยกับเจ๊เหรองั้นคุยกันไปสองคนเนาะ
เออ ว่าไงก๊อฟ
มานี่
ไม่สนุก
อะไรอีเจ๊ ต่อไปเนี่ยแกห้ามยุอีเหมยนี่เลิกกับฉันอีกแล้วนะ
ฮะ ได้ยินด้วยเหรอ
เออ ไม่ติดว่าเป็นเพื่อนกระโดดถีบปากแตกแล้วเนี่ย
อันนี้ก็โหดไป
นี่ เดี๋ยวฉันจะทำให้อีเหมยนี่มันรู้ว่าเด็กเอ็นพวกเนี้ย มันไม่สนุกหรอกโอเคนะ
อ่ะ
ขอนั่งด้วยคนดิ เหม็นไรอ่ะอาบน้ำมาป่ะเนี่ยเหม็นสาบเชียว
วายสาบกลิ่นตัวเองหรือเปล่ากลิ่นตัวน้องเขาอ่ะ หอมหอม
ใช่หอมมากเลยด้วยหอมจนพอใจอยากจะ หอมเลยเนี่ย
ว้ายพี่พอใจงั้นมาหอมกันคนละทีสองทีเอาปะ
ได้ดิ
เอาเจ๊หอมด้วย
ไม่ได้ หยุดเลยเป็นสาวเป็นนางอ่ะใครมาเห็นเขาหน้าเกลียดตาย หัดรักนวลสงวนตัวบ้าง เอางี้ ถ้าอยากทำอะไรน้องบอกเดี๋ยวทำแทนอยากหอมใช่ไหมเดี๋ยวหอมให้ เป็นไงเป็นไงอยากทำอะไรอีกบอกมาจัดให้
หอมพง
จัดให้ ไอ้ อยากได้อะไรจัดให้
อยากจับก้น
ได้จัดให้ ไอ้
อยากจับเป้า
ได้จัดให้
เมียวนี่จะมีน่าเกลียด
เอาเหรอ อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นจุ๊บแทนกันละกัน
ได้ จัดไป
ผมชอบพี่นะ
ทุกคนคะเหมยลี่กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยว แกโกรธฉันเหรอ
เออสักปล่อยเลย
มึงปล่อยกูสักทีเมียกูหึงแล้วเนี่ย